สบายดีพี่น้องงามเลงเนาะมันนีบาพรวิไลจะมาลาว,วิวให้เข้าให้บาพรวิไลให้พี่น้องเบิงเนาะว่ามันจะง,งามซ้ำได้โอ้ปีนี้กับพ่อจะได้กินอยู่โอ้ห่วงง่ายมากดีเงือะอาําอฤกษหนึ่งกี่อริ์แง่เด้อทุกคนเด้อบ่อมีนกปีดนกปีดมีน้อยเข้าก็มากดีมีบอนดีบอนอ้วยนละทุกคนโอ้ความคักอยู่สนามเลี้ยงตมูตุกไก่ได้ปีนี้เฮ็ดให้เขา้าเฮ็ด ให้สลีไปพร้อมมักแตงเปึ๊บปีนีมีน้อยทุกคนบ่มีไหลพอได้กินอยู่เลยเข้าน่ะห่วงใ่พอสมควรได้เป็นมิดมากดีความคักมามามาส้มน้ำเบ่าพรมหมไลผู้ได้เด็ยเคยเหให้เฮ็ด่วนเคยอยู่บ้านนอกขอกหน้าในอดีตคือจะคิดฮอดโอเนะาะเฮล่าพรมหมไลแทกปะบ่ได้คาดบ่ได้แล้วตัวเองน่ะ มาแตดโดนแต่งเงินเยอะนาะยยงมาเอาได้ดแต่งเออแม่คนดีก็มีบอลขีลายก็มีมันกระเบื้องกันดินมันกระเบื้องกันเดยเพียงหัวคอยพีได้เขาน่ะนึกความมันงามก็พอได้กินยูปีนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้โหทางไปเข่าดีพดงามพดไปทางนี้ซะเด้อทุกคนเด้อ ได้ที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นมิตรแห่งใจเาบาพ่อนมิไล่ได้คอยคำลงแรงแบบนี้หลายๆคนก็บจะเลิกลา่าเลิกการแล้วละเนาะบางคนก็จะไปให้ไปส่วนกำลังจิมาแต่น่าเวียหนางานแล้วเป็นกำลังใจมดทุกคู่ทุกคนเด้อสู้ส,สู้พากันสู้ส้นเห็นได้สิมิกินมีอยู่บ่ว่าจะเฮ็ดให้เฮ็ดส่วน,วนเป้าหมายคืออันเดียวแหละผู้ได้ก็อยากห้างยากมี ผู้ใดก็ยังมีกินมีอยู่แนละเนาะทุกคนเนาะสนั้นแล้วเฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดตัวจริงเฮ็ดอันได้ก็ขอให้มันจบมันงามให้มันกินได้ยู่บลักของเขาแล้วก็แล้วคนเฮาน่ะทางทีดีที่สุดสู้ด้วยแห้งตัวเองกินอันได้กะแซบบ่เอาของเขามากินน่ะนะบ่ตวบุญวบุรุกบุรุลวงผู้เดอเฮ็ดได้สำได้เฮาก็กิน ขันเฮาบ่มีแท้ๆก็ขอเอาอย่าไปลักของเขาขันเขาให้นั่นก็นได้บ่ให้แล้วเฮาก็จําเป็นทําใจเนาะทุกคนเนาะทางที่ดีนี่อันนี้ก็ชวนหมักเด้อยเฮ้ยชวนหมักเด้วยนะตัวนี้เอ้ยไปพูนไปเถิงพูนชวนหมักเด้อยเด้อทุกคนเด้อซํานี้ก่อนละ อายุดีมีแห้งเข็มแข็งเมื่อทุกคู่ทุกท่านความเจ็บจะได้ความไขรจะมีให้ยห้จากพญาิโลคขกาไก่ยอดปีใหม่ล้วได้นี่นาไก่ยอดยำหนาวกันแด้ซักซาสุขภาพกันแด้นุ่งเสื้อกันหนาวใสาด่ด้เด้อทุกคนเด้ออาวสำนีก่อนละคอยเมื่อกก้อนบันนี้นะบายบายไปแล้วบาพรวิไลเหมือนแล้วเนอะ